ยิงได้ยิงไม่ได้มันอีกเรื่องนะเว้ยตัวเนี้ย
ไม่ต่าง
What hope do these criaturas have?
There.
I almost pity them.
ไม่เป็นปัญหาเว้ยเป็นปัญหากู
This goes here.
ปัญหาปัญหาเพื่อนร่วมทีมเว้ยไอ้สัตว์กูไม่ใช่ปัญหากูเหมือนกันกู จี จี easy อยู่แล้วไอดีเนี้ย
สภาพไปเหี้ยสภาพไปสัตว์สภาพกูตอนนี้
แม่งกูเห็น
เข้าไหน
ทีม deathmatch กูแล้วกูท้อเลยไอ้สัตว์เฮ้ยดันมาว่ะ
Here.
บ้านอยู่เจ็ดเองแล้วไปแล้ว
Bring them down.
แต่ว่ามันน่าจะวัด
Where are you? Blocking vision. Concealment. One one.
มาไปแล้วปะใช่ครับตามไป
Reloading.
ดิ้งหัวดิ้งหัว
โอ้ย
Spike down A.
โอ้โหไอ้เหี้ยโค้ชซื้อเกาะโอ้โหป่ะ
โอ้
ไอ้เหี้ยกูลืมไปว่าไอ้เหี้ยแอนต้าต้องเป็น smoke ไอ้เหี้ยลืมกดเป็นโค้ชเลยกู
Bring them down.
แพนไหนแพนเลยน้องอันนั้นนะ
Missed
กล่องบักเหรอ
โอ้
Spike down A.
กูจะกูจะกล้องบักซะหน่อย
Why? Just plan.
เย้สองตัวเลยพวก
Both low. City, city.
One enemy remaining.
หน้ามึงมีมีโกนนะพวกหน้ามึงมีโกนนะ
Play together.
Last player standing.
เวอร์จัดเวอร์จัด
ให้กูคมจัง
โอ้ย นี่แรงโกเหรอนี่
Fuck to plan situ.
I'll find you.
Here.
หลังวอจ้ะหลังวอจ้ะแปลก
Reloading.
ๆวิ่งมากัน
Cage triggered.
ตามไม่ได้แท็บไป
Pelan pelan pelan.
เออว่ะกูลืมไม่กูแท็บเออว่ะกูมันอย่างนี้หน่อย
Planted the spike.
Reloading. Careful here.
ที่หายแล้วกูไม่ได้แท็บไป
Bring them down.
ระวังแล้วกันแฟนนะกูว่าไม่ได้ระวังด้วย
Got you.
smoke cooldown นะเดี๋ยว smoke heaven
Concealment.
เล่นได้เพื่อนชิวชิว heaven มา heaven
One enemy remaining.
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย ตันรอเบรกได้ปามเบรกได้เดี๋ยวกูเล่นในไ
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ดูดูดูขวาหน่อยนะ
I hate visiting underground doctors.
Doctors.
รอดูเลย
My ultimate is ready.
Obscuring vision. Down.
โว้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 
Take hold.
โว้โว้
Covering it.
มีอะไรหลังกู
ว่าหลังกัน
กูเยอะนะนั่นน่ะ
อ๋อเจ็บแม่มึงเดินซะขนาดนี้ไอ้สัตว์กูไม่ย่องละ
Rotate, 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 bro, rotate, rotate.
ให้กู rotate นะมันกูไม่ช่วยมึงแล้วกันระวังนะปะเจ็ด
มิดมี
เจ็ด
Here.
Uh, Jet seventy, I S O seventy.
เห็นใช่ไหมแฟนเปิดเห็นใช่ไหม
One enemy remaining.
เอ้มัวแต่สนใจกูไงมัวแต่สนใจกูไง
Give me a, give me a call.
Uh, I S O kau, uh, kau settle belah kanan dulu. Ai. Kau.
Reloading.
ซีทีสองตัวป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้นะมึงนะ
เดี๋ยวรู้อยู่หลัง
ใกล้กูใกล้กูวับวับหลังกล่องนะหลังกล่องบามหลังกล่องนะ
อุ้ย heaven heaven heaven
Cage triggered.
One enemy remaining.
อุ้ยสวย เพื่อนรออยู่นะเพื่อนรอ
เฮ้ย
เพื่อนรออยู่เพื่อนรอลงมาแล้วเพื่อนเพื่อนรออยู่เพื่อนรออยู่หลังปอไม่เป็นไรเพื่อนรออยู่
Last player standing.
Got you.
ชิบหายชิบหายแล้วอ้าวดัน สวยเนาะ
เดินแบบ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้า
โอ้
ต่อยมึงแล้วน้อง
ไอ้เหี้ยสภาพไอ้สัตว์สามเจ็ด
Get out of my way.
กลัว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  กลัวแล้วโบ๊กกลัวแล้วกลัวกลัวไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องแพนสูตรก็ได้เพื่อนไอ้พวกเหี้ยนี่มันไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรกัน มันไม่ยอมกันให้เว้ย
Reloading.
ให้เข้าให้ได้ก่อนเดี๋ยวเข้าได้
ใช่
Obscuring vision.
ไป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 เดี๋ยวกัน
Bam. My ult.
Nice.
One enemy remaining.
Everyone
อ๋อแล้วกวนติทำไมเนี่ย
The last
Reloading.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาว่ะ
อีใช่ไหม
เอเอเอ
Obscuring vision. Pulling them in. Enemy spotted A.
Cage triggered.
ไอเดี๋ยวกูโฮให้เดี๋ยวกูโลให้กูโฮให้
เยอะสัตว์กลางเยอะสัตว์เดี๋ยวกูเองก็ได้ไม่เป็นไรกลางเยอะสัตว์
เหมือนจะเดินกลับมาว่ะหรือเปล่าเอ้ยตรงนี้
Here.
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
mid mid ใช่ปะ
นี่
โอเคหน้ากูมีนะแบบ
Yeah, boy.
ทำให้แล้ว
Spike down B. One enemy remaining.
เจ็ดไม่เห็นนะ no info นะ
นั่นแหละ เมื่อกี้กูแม่งพลาดนิดเดียวดิตายหูเนื้อน่ากลัวมีว่ะมีมีมี B B กับ mid
กลางตามดูมีเดี๋ยวสองตัวสองตัวป่ะโอ้ยคมเพื่อนตาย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 กูรอได้ป่ะกูรอได้กูรอได้
อ้า
Cage triggered.
อุ้ยโอ้ยเฮียแม่งรู้ timing กูวะ
มีเข้าไปแล้วยัง
เอ่อน่าจะอยู่หน้า Reyna แล้วตรงนี้
Need that back.
ออนยืน
Right there.
ใช่ใช่ใช่
One enemy remaining.
ออนมอมมอม
Spike down B.
On me, on me.
ว่า Reyna ตายว่า Reyna ตาย
ไม่ไม่กูว่า
หรือเปล่า mid ว่า mid ว่า mid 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 mid
ใช่ใช่ใช่ I think on on me on
โอเคอยู่อยู่อยู่ Reyna อยู่ Reyna อยู่ Reyna
เออเออเออ
Pick together, you go, you go up.
thirty seconds left.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
One, one, two, three.
Knocking them.
เออเอาเว้ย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 
Go mid.
เนี่ยกูว่าแล้วพูดไม่
โอ้
โอ้ยสัตว์
กูบาดชาติเป็ดจริง
อาจจะหน้าลีน่าเฮ้ยเข้าไปแล้วป่ะกูอยู่
Spike down mid.
แต่มันเข้ามาแล้วนะเห็นเห็นไอโอโซติกอะเข้าเข้านี่แต่กูนี่
กูไม่ออก mid แน่นอนอะกูไม่ออกแน่นอนอะกูบอกเลย Op อะ Op แน่ๆนี่ไงมันยิงอยู่อย่างงี้นี่
โอเค
It's okay, guys. You guys, uh, you guys can hold. Just hold. Yeah. Step, step, steps.
Mid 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 Yeah, yeah, come to you, come to you, come to you.
Bro, close the.
นี่ไง let's play อ๋อไอ้เหี้ย
Give, give me a
One enemy remaining.
On me, on me. On me, on me, on me. เอ่อแพนข้างในนะแบบโอเคระวังโดดไปแล้วโดดไปแล้วระวังรอเดือบางพวกพวกเรารอเฮ้ย
อุ้ย
Last player standing.
กูไว้ใจมึงได้เปล่าเนี่ย โอ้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 ย
My turn.
What?
เพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรเพื่ออะไร
They'll see before they die.
จะถือมีดทำไมวะ
เพื่ออะไรวะไอ้สัตว์
รอดู
อืม <laughs> ออกไม่ได้ไอ้พวกกูออกไม่ได้
เอ็ดอยู่นะสองตัวแบบสองตัวนะ
Spike down B.
Jump
ไอเบอร์มิด
One enemy remaining.
<laughs>
Flawless.
Thank you, Ultra.
โยนเนี่ยกูอยากได้ปืนอ่ะขอได้ป่ะขอได้ป่ะไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ทันว่าไม่ทัน
โอ้
ไม่ทัน
ของจริงโว้ยกู mark ตัวจริงกู mark ตัวจริง
Careful now. Cage triggered.
กูโดนแท็กมา
They still hold, just play hold also. They still hold, don't need to push.
Tripwire destroyed.
กูโดนแท็กกันดีป่ะ
Cage triggered. Got you.
โดนละโดนวะ
อันนี้วาร์ปมันนะแป๊บนึงนะแบบ
No distraction.
เอาไอ้สัตว์
มิดมิดป่ะกูระวัง
Tag. Target taken out.
Remaining.
ไอ้เหี้ย
Spike
one hundred twenty, seratus dua puluh babi. Astagfirullahaladzim. He's one shot. One shot in the ass.
สวยไอ้ไอ้โยรู้แม่งเดินย่องมากูเปิดกล้องปุ๊บกูออกไปยิงเลย
บอกไปเยอะ
I'm ready.
เต็มเลย
Multiple enemies mid.
อาจารย์โอ้ยโอ้ยมีตรุมีตรุแกพูดกับ
มีตลอด
โอ้ยโอ้ยเต็มเลย เข้าเข้าไซส์ไปปะ
thirty seconds left.
โอ้
ออนมีออนมี
Me too, me too.
Blocking vision.
My ult is ready. Spike down.
มีลูกกระตาน่ะมึงใช้ใช้ไปเถอะ
Blasting them.
เอาไปแล้ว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 
สิบสามวินาทีต้องไป
Ten seconds left. Spike
ไอ้เหี้ยมันมีลูกตา มันไม่ใช้ซะดีอีเหี้ยเก็บไว้ทำไมเยอะแยะกูว่าน่าจะอยู่
มันเล่นไหน
กูว่าน่าจะเล่นด้านในอะให้เดา มันเพ้นหลังอะมันเพ้นหลังอะหรือเปล่า ไม่ว่ะ มันเพ้นด้านล่างแบบว่าชิดนี่เลยพวกชิดนี่เลยแบบว่าที่ที่แบบเราเพ้นประจำกันอะ
นี่ใช่ไหม
เออ มึงมีลูกตา มึงใช้ไปเถอะ
Player standing.
ไม่มันไม่ใช้ลูกตาเลย พวกมันขวาตายตายตาย
โอ้โห
มันไม่ใช่ลูกตาไอ้เหี้ยมึงมีเก็บไว้ทำเหี้ยอะไรวะ โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยนี่กูจะแพ้กับไอ้เหี้ยโยรู้ที่ยิงสามตัว มึงแม่งเล่นประมาทว่ะ
This goes here.
แบนลึกนะกูแบนลึก
ได้ ขอก็ได้
Oh, this is a nice spot. I need this. My thanks.
เออ
Show me a target. Neutralize.
มีวันดอกเพื่อน
Spike down mid.
Bomb drop mid ปั๊ม
No distraction.
Cage triggered.
ช่วยมันอยู่ปั๊ม มันจับโดนปั๊มมันจับโดนไอ้มันจับโดน
One enemy remaining.
You had your fun.
Here.
My turn.
Run, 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 run. Don't need to push. Just uh, just leave the spike. Tak payah lawan, tak payah lawan.
One enemy remaining. Last player standing.
โอเค spike อยู่นี่มันมันอยู่นี่นะ
thirty seconds left.
โอเคได้ยินแล้ว
<laughs> ตกใจอะดิตกใจอะดิ
City needs me.
Are taken out.
Spike down A. One enemy remaining.
Right there.
เดี๋ยวกูดู
นี่ไง
Take what's useful.
Uh, good job, guys. Keep it up. Keep it up. Go plant, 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 plant. You can, uh, you guys can
นี่ไง
สวยปา smoke ได้เพื่อนลูกลูก
One enemy remaining.
อ้าวแล้วเหลือตัวนี้ไง สบายแล้วป่ะตัวเนี้ยอ้าวโห อ๋อสบายแล้วอย่างเงี้ย
Switching sides.
น่าจะเล่นกลางปะ
กูว่ากันเราแตกกลางเยอะ ตัวจริงตัวจริงเออ
Taking that back.
ปาล์มดูเอไปก่อนเดี๋ยวกูวิ่งไป
เฮ้ยสองตัวเลยมิด
Dua, two mid, two mid. eighty Jett.
รอได้รอได้
One enemy remaining.
No hard feelings.
เดี๋ยวกูเล่นในบีกูไปบีปาล์มดู
นี่ไง แล้วกูพิมพ์ G G W P ฝั่งดู
I will.
ไม่ไม่ไม่กูไม่ toxic G G W P ไงต่อยอ่ะกูไหม